โอ้สีสวยจัง
ตัวอะไรเนี่ย
และแน่นอนว่า ความหลากหลายทางชีวภาพของสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ตอนกลางวัน ยามค่ำคืนแบบนี้ยังมีความรู้อีกมากมาย ที่ครอบครัวตั้งกิจงามวงศ์ต้องออกไปค้นหา
เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันคะ
อ๋อ ตอนนี้เราจะพาไปสำรวจตุ๊กแกป่าค่ะ ซึ่งที่นี่มีตุ๊กแกป่าอยู่2ชนิดที่ พบได้นะคะ ตามธรรมชาติก็คือตุ๊กแกป่าตะวันออกกับตุ๊กแกป่า ดงพญาเย็น ซึ่งดงพญาเย็นนี้เป็นสปีชีส์เฉพาะของที่นี่ที่ค้นพบที่นี่ ตัวป่าตะวันออกจะเป็นลายขวางพาดอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนดงพญาเย็นจะเป็นลายเหมือนมีหลังเป็น ลายเหมือนปีกผีเสื้อเป็นคู่อย่างเงี้ยค่ะ3คู่
มันเหมือนตุ๊กแกบ้านปะ
ไม่เหมือนค่ะ ตัวจะเล็กกว่า ตุ๊กแกบ้านลายจะเป็นลายจุดๆ เต็มๆไปหมดจะไม่มีแพทเทิร์นของลายชัดเจนเหมือนตุ๊กแกป่า ซึ่ง ลายมันสวยงามมันก็เลย บางทีถูกจับไปเป็นสัตว์เลี้ยงบ้างเป็น exotic pet อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือลายเนี่ยจะแตกต่างกัน เฉพาะตัวอย่างชัดเจน ดังนั้นเวลาที่เราจะระบุตัวอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ลายระบุได้เลย ซึ่งแต่ละตัวจะมีลาย
อ๋อ ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนกัน
แล้ววิธีการสำรวจยังไงอะ
สำรวจโดยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเดินตามทางส่องหาแบบสุ่มอะค่ะ
อืม ไป
ค่ะ
หาตุ๊กแกกัน
อันนี้ก็คือเป็นงานวิจัยของทีมเพราะว่า
อ๋อไอ้ที่ผูกไว้คือเคยเจอ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่เคยเจอก็จะผูกไว้อย่างนี้
โอ้
อะไรอะไร
มดเพียบเลย
อะไร
พี่กันเอาปลวกเหรอคะ
ระวังค่ะ
เออระวัง
ปลวกอ่ะ เนี่ยตัวนี้
ตัวอะไรครับ
แมงมุมยักษ์
อ๋อเจออีกแล้วไหนไหน
โอ้โหตะขาบค่ะ
อันไหนนะครับ
ตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ
ข้างใน
Hey, what's this?
โอ้น้องทัศน์มาดูในจอไหมล่ะ เห็นชัดเลยนะ
อืม
เห็นหน้าตาเข้าไหม
น่ารักมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้เราเดินมาจนสุดทางแล้ว เราหาตุ๊กแกป่าไม่เจอเลย แต่ว่าเราเจอสัตว์ประหลาดเยอะแยะไปหมดเลยอะมีอะไรบ้างนะคะ
มีจิ้งจกดิน มีตะขาบ ขายาว
นะครับขายาว
แล้วก็มีแมงมุมหลายตัวเลยครับ
อืม
แต่ไม่เจอตุ๊กแกป่า
แต่ไม่เจอตุ๊กแกป่าครับ
อะไรนะ
ซึ่งบางทีมันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้แต่เรามองไม่เห็นเพราะว่า เราไม่ได้ สำรวจแบบ
ละเอียด
ละเอียดใช่ค่ะมันเป็นการสุ่มซึ่งบางทีต้นไม้มันมีแค่ด้านเดียวเราก็ส่องได้แค่ด้านเดียวเนี่ยค่ะบางทีเขาอาจจะเกาะอยู่ข้างหลังบางทีเราไม่เห็น
ในที่สุดก็เจอจนได้
อืม
หายากนะแต่ละตัว
อืม
มันอยู่ในป่ามันเหมือนกันหมดแล้วมันมีแต่ใบไม้หาไม่เจอแต่พี่เขาตาดี
อืม ดีใจมากครับตอนแรกนึกว่าไม่เจอแล้วครับ
ตุ๊กแกป่าเหมือนปะเหมือนบ้านตุ๊กแกบ้านปะ
ไม่เหมือนครับ มันมีลายขาวดำไม่ค่อยชัดแต่ก็เห็นครับ
การเจอสัตว์ป่าในป่าถือว่าเป็นเรื่องยากค่ะเพราะว่าหนึ่งเราไปกันเยอะขนาดนี้เขาต้องซ่อนก่อน แต่ว่าการเจอก็ถือว่าอย่างที่น้องบอกถือว่าเจอยากคือพวกหนูสำรวจกันมานานมากก็เจอแค่ไม่กี่ตัว แต่ว่าวันนี้มาถือว่าโชคดีมากค่ะที่ได้เจอ
ตุ๊กแกอยากเจอทัดหรือทัดอยากเจอตุ๊กแกเนี่ย
ผมอยากเจอตุ๊กแกครับ
ไม่กลัวเหรอเจอตุ๊กแกไม่กลัวเหรอ
ไม่ครับ
อ่า
มันน่ารักครับ
ถ้ามันเอาขึ้นมาบนมือได้เอามา <laughs>
จำนวนของตุ๊กแกที่พบเจอในค่ำคืนนี้คงไม่ได้เป็นตัวชี้วัดปริมาณของตุ๊กแกทั้งป่าได้หรือสามารถคาดการณ์การสูญพันธุ์ของมันเนื่องจากปัจจัยหลายอย่างทั้งจำนวนทีมงานที่เดินเข้าพื้นที่และการศึกษาวิจัยที่ยังไม่ครอบคลุมและไม่ได้จดบันทึกสถิติที่แน่นอน แต่มีสิ่งหนึ่งที่นักวิจัยในสแกราชได้พบเห็นเชิงประจักษ์มาตลอดหลายปีที่ผ่านมาซึ่งดูเหมือนว่าเมื่อวิกฤตโลกร้อนรุนแรงขึ้น สิ่งนี้ก็เริ่มลดน้อยลงทุกที
Oh my god, that is so cute. Nasty.
<laughs> Nasty.
ดูตัวเล็กๆอย่างนี้
นี่ฝั่งนี้นี่
หูตามันสวยมากเลยอ่ะ
พวกนี้จริงแล้วก็น่ารักดีนะ
ใช่คือมัน
น่ารักเนอะ
I have to carefully go.
มันยังไม่นิ่ง
ต้องใจเย็น
ตั๊กแตน
ๆมาติดอยู่ที่มือทัด <laughs> น่ารักจัง
เอามันไปวาง
<laughs>
แมลงนี่เป็นสัตว์ที่มีจำนวนเยอะมากที่สุดในโลกเทียบกับสัตว์อื่นๆ บ้านเรานี่ ผีเสื้อกลางคืนเฉพาะผีเสื้อกลางคืนนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 20,000 ชนิด
โอ้โห
เรามีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประมาณ 260 ชนิด นก 1,000 กับ 50 กว่าชนิด สัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้มันมีระดับร้อยไงปกติในป่านี่แมลงมันจะเยอะ แต่ว่าที่นี้มันก็ขึ้นอยู่กับของ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหลายๆอย่างแต่ถ้าเกิดเราแล้งมากๆเนี่ยหรือเขาเรียกว่าปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ย แมลงประชากรแมลงมันก็จะลดลงเพราะว่าเคยมีพวกนักศึกษาเขามาเก็บข้อมูลแมลงอยู่ เก็บติดต่อกันเลยหลายๆปีแล้วในช่วงที่เป็นเอลนีโญเนี่ยประชากรแมลงก็จะลดลงเรื่อยๆแล้วเราอยู่ในช่วงนี้ช่วงเอลนีโญอีกช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างจะยาวของเราก็คือตั้งแต่ปีกลางปี 61 มา เอลนีโญมาจนถึงปี 62 แล้วเข้าปี 63เนี่ยก็เป็นช่วงที่ยาวเพราะฉะนั้น ประชากรแมลงเราค่อนข้างจะน้อยเราก็จะเห็นเนี่ยเพราะพวกผีเสื้อกลางคืนไม่กี่ตัวถ้าเกิดบางปีเนี่ยมาบางทีนี่แมลงเต็มพืชเต็มจอเลยดูกันไม่หวาดไม่ไหวเลย
เวลาแมลงน้อยนี่มีผลกับป่าไหมฮะระบบนิเวศของมัน
ก็แมลงมันก็เป็นผู้บริโภคขั้นพื้นฐานในระบบนิเวศเป็นตัวแรกที่กินพืชใช่ไหมในห่วงโซ่อาหารเนี่ยระบบนิเวศคือพื้นฐานสุดเลยก็พืชใช่ไหมพืชแล้วก็จะมีตัวมากินพืช
ก็คือแมลง
แมลงเป็นแมลงขั้นพื้นฐานเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีหลายๆสัตว์หลายๆชนิดมากินแมลง อะไรมั่งที่กินแมลง
กบครับ
กบเขียดกิ้งก่ากินไหม
กินครับ
ค้างคาวกินไหมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ค้างคาวบางตัวกิน
อาจจะส่วนเรามีค้างคาว130ชนิดส่วนใหญ่ประมาณสัก100ชนิดเนี่ยจะกินแมลงเพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็กินแมลง สัตว์เลื้อยคลานก็กินแมลง สัตว์สะเทินน้ำสัตว์บกก็กินแมลง นก เพราะฉะนั้นสัตว์4กลุ่มเนี่ยกินแมลงทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแมลงเราน้อยลงมันก็จะกระทบต่อประชากรของสัตว์อื่นๆด้วย ใช่ไหมพอเราอาหารมันน้อยลงสัตว์ตัวอื่นเขาก็ไม่ขยายพันธุ์อะไรเงี้ยพอรู้ว่าขยายพันธุ์มาลูกหลานก็จะไม่มีอาหารกิน นะครับเพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศมันก็จะส่งผลต่อระบบนิเวศไปเรื่อยๆ
เท่าที่ฟังผอ.ดูเนี่ยแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องภาวะโลกร้อนนี้ก็มีผลกับป่า biosphere ที่นี่แล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศเนี่ยกระทบต่อระบบนิเวศในภาพรวมทั้งหมดยิ่งช่วง การเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศเนี่ยจะทำให้ปรากฏการณ์พวกนี้มันรุนแรง เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เพิ่มความถี่มากขึ้น
ขนาด biosphere เรายังมีผลกระทบเลย
ก็จริงๆ biosphere เราเทียบกับประเทศไทยมันก็ยังพื้นยังเล็กอยู่
ครับผม
พอเรามีประมาณ 50,000 ไร่ประเทศไทยมี322หรือ23ล้านไร่ประมาณนี้เรามีอยู่นิดเดียวเพราะฉะนั้นมันก็กระทบไปทั้งหมด
ที่นักวิจัยเรื่องตุ๊กแกป่าเขาบอกว่าตุ๊กแกป่าเนี่ยจำนวนประชากรมันน้อยลงเพราะว่าแมลงน้อยลงพอแมลงน้อยเพราะปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยก็ทำให้ ผู้ล่าในห่วงโซ่อาหารมีอาหารน้อยลงตามไปก็ทำให้ทุกอย่างมัน หายไปจากระบบนิเวศ
เด็ดดอกไม้สะเทือนดวงดาว
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้มันเหมือนเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่มีผลกระทบซึ่งกันและกันซึ่ง ถ้าไม่มาก็จะไม่เห็นว่าจริงๆทุกอย่างมันเกี่ยวกัน โดยที่เราไม่รู้ถึงความร้ายแรงของมัน
ต้องจิ้มข้างหน้า
แต่ว่าเคยเห็นค่ะ
เอามือเข้าข้างหน้าค่อยๆก่อนไหม นั่นแหละ เบาๆเบาๆค่อยๆเอาออกมา ออกมา ว้าวได้แล้ว
สีมันสวย
มีขนนิดหน่อยด้วย
ลายมันแบบว่าเจ๋งมากเลยอ่ะ
Is a butterfly will close its wing when it lands.
Oh, he likes you.
ตีมาเรื่อย
ๆแรงๆเลย กลับบ้านเฮ้ยได้ นี่กล้วมแล้วเนี่ยข้างนี้กล้วม
มันเหนียวเหนียวผสมกันแค่
มาแบ่งพี่บ้างอ่ะ
เพราะว่าอันนี้มันไม่สุกใช่ไหม อันนี้อร่อย
เดี๋ยวเราจะมาดูกลุ่มดาวหลักๆที่เราเห็นนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ คนไทยค่ะจินตนาการว่าเป็นดาวไถ
ไถ
ตามอาชีพหลักของประเทศไทยก็คือเกษตรกรรมนะคะ เกษตรกรนั่นเอง นะคะ
ลองทายซิว่า35 เซนนี้อายุเท่าไหร่
50 ปี
50 ปี
100 ปี
90 ผลที่ออกมาเลขที่ออกก็คือ 307 ปี
307 ปี
ต้นนี้307 ปี